สวัสดีค่ะพบกับบ๊วยค่ะกับช่อง Ford Bouy ค่ะ ก่อนอื่นนะคะอย่าลืมกด subscribe ช่องให้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็คือ Ford Next Gen Ranger Stormtrak นั่นเองค่ะ ตัวนี้ขอเปิดกันที่ตัว สี่คูณสอง นะคะ สี่คูณสี่ เดี๋ยวไปคลิปหน้า ในราคา หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พัน นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอะไรบ้างนะคะที่เราจะได้จากตัวเดิมๆของตัว Stormtrak นะคะ และคุ้มไหมนะคะที่เราจะได้กับตัวนี้ และก็ราคานี้เหมาะสมกันไหมเดี๋ยวเรามาชมกัน อันดับแรกเลยนะคะ ตัวอักษร Ranger ตัวนี้นะคะก็จะคล้ายๆกับตัวทุกรุ่นนะคะที่มีอักษรเป็นตัวอะคริลิก หรือว่าตัวอักษรที่เราเรียกกันเป็น signature ของตัวรถนะคะ ของตัว Next Gen เลยก็ว่าได้ ที่จะให้มาเป็นคำว่า Ranger สงสัยมากเลยทำไมไม่ให้คำว่า Stormtrak มานะคะสำหรับตัวนี้ให้คำว่า Ranger มานะคะ และสีที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวนี้นะคะ ที่เราเรียกกันว่า Glossy Black นะคะ หรือว่า Gloss Black นั่นเอง ก็คือสีดำเงานะคะ ให้เอกลักษณ์มาทางด้านกระจังหน้าแบบนี้ มีตัวคาดนะคะ มีตัวรังผึ้งนะคะคล้ายกับตัว Wildtrak เลยนะคะ มีลักษณะเป็นตัว H นะคะ แล้วก็เป็นสีตัวเดียวกับตัวด้านหน้ากระจังนั่นเอง ให้ความเท่แบบนี้นะคะ ไม่ต้องแต่งเพิ่มเลย พูดในส่วนของตัวโลโก้ก่อนนะคะ สีเดียวกับตัว Everest Sport นะคะ หรือว่าตัว Raptor นั่นเอง ก็จะมีออกสีชาๆนะคะ ออกแนวไปทางโทนดำนะคะ แล้วก็ตัวกล้องตัวนี้ก็ให้มาอีกเช่นกัน แน่นอนค่ะสำหรับกล้องตัวนี้ที่ให้มานะคะ จะเป็นกล้องที่สามารถทำความสะอาดได้นะคะ ในกรณีที่เราใช้งานลุยถนนนะคะ หรือว่าเลอะนะคะ ก็ทำความสะอาดเพื่อมองเห็นในการใช้ถนนได้ง่ายมากขึ้น จุดกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่มีไว้ก็ดีกว่าไม่มีว่าข้างที่เราเรียกกันนะคะกันชนด้านล่างเนี่ยก็จะมีมาให้เป็นสีเดียวกับตัว Wildtrak อีกเช่นกัน ก็จะออกเป็นสีบรอนซ์นะคะ ถ้าไม่พอใจก็ปรับเปลี่ยนสีและคลิปสีนะคะที่เพิ่มมานะคะ เป็นตัวตัดออกมา จะเป็นสีแดงนะคะ ออกแดงส้มนั่นเอง แล้วก็ signature ของตัว Stormtrak ที่ตัวอื่นไม่มีเลยแม้กระทั่งตัว Raptor นะคะ ก็คือตัวไฟหน้า Spotlight ที่เราเรียกกัน เอ ยู เอ็กซ์ Lamp นะคะ ที่เป็นคำ signature ของเขานะคะ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp นะคะ ให้ความสว่างพร้อมกับการทำงานแบบไฟสูงนะคะ ตัวนี้ที่เราได้นะคะจะเป็นแบบ Matrix Light แอล อี ดี นะคะ ก็การใช้งานนะคะ บางท่านอาจจะทราบแล้ว บางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ จะมีตัว Dynamic Lamp นะคะ Blending Lamp ตัวนี้นะคะ ซึ่งสามารถใส่ตามองศาการเลี้ยวการทำงานนะคะ ยังเพิ่มในส่วนของการลดแสงอัตโนมัตินะ ในส่วนของ Auto High Beam นะคะ ตัวไฟสูงนั้นนะคะ ตัวนี้ก็ทำงานควบคู่ได้ด้วยอีกเช่นกันนะคะ และแน่นอนนะคะ ลักษณะตรง C cam โคมแบบนี้นะคะ ให้แบบ แอล อี ดี นะคะ แอล อี ดี ตัวนี้แบบ Daytime Running Light ด้วยอีกเช่นกัน โห ให้มาแบบ Full Option แบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลย และส่วนด้านหน้านะคะ ความปลอดภัยในส่วนของระบบตัวนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด หก จุดนะ Adaptive Cruise Control นะคะ แล้วก็ Lane Keeping ตัวนี้มีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว Lane Centering ก็มีให้อีกเช่นกันค่ะ ด้านข้างบ้าง คิ้วล้อตัวนี้ที่ให้มาจะเป็นแบบสีดำเงานะคะ Gloss Black อีกเช่นกัน และแม็กตัวนี้นะคะจะมีสีดำนะคะ เป็นดำสลับกับเงา Glossy Black นะคะ แล้วก็สีเอกลักษณ์ของเขาที่เป็นสีแดงส้มนั่นเองค่ะ อ่าตัวนี้ก็ให้มาเป็นขอบ ยี่สิบ ใส่คู่กับยางกู๊ดเยียร์ที่ให้มาจากโรงงานค่ะ และตัวนี้นะคะเป็น bi-turbo นะคะ มีตัวอักษรบอกที่ด้านข้าง สีดำเงานะคะ จะมีในสองแก้มด้านข้างกระจังหน้าคิ้วล้อนะคะ แล้วก็ตัวที่เป็นกระจกมองข้าง blind spot นะคะ ตัวคำว่า Stormtrak ตรงนี้นะคะ ที่จะให้มาเป็นสีดำตัดกับสีแดง อ่าด้านข้างก็ให้ในตัวนี้มานะคะคำนี้จะเห็นชัดนะคะเป็น ดี เอ็น เอ ของเขาเลย และที่ด้านข้างที่เราได้เป็นลายกราฟิกแบบนี้ หรือเราเรียกกันว่าสติกเกอร์นะคะ ก็จะได้มาอีกเช่นกันจากโรงงานเลยค่ะอ่ะบันไดข้างมีมาให้อยู่แล้วนะคะกุญแจแบบ immobilizer ค่ะ และในส่วนของ flexible rack นั้นนะคะ หรือ rack หลังคาที่เราให้มาจากโรงงาน สามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะสามารถวางแนวตั้งที่มาจากมาตรฐานแบบนี้นะคะ หรือว่าสลับการใช้งานให้เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมได้ ด้านในขอโชว์ความสวยงามสักนิดนึงเอกลักษณ์และ ดี เอ็น เอ ของเขาค่ะ สีดำเดินด้ายสีแดงค่ะ แดงนี้ก็ถือว่าให้ความหรูหรากับภายในห้องโดยสารมากๆเลย และที่สำคัญหน้าจอตรงกลางที่ให้มาแบบ Full Option Sync โฟร์ เอ ขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลนะคะ ที่ให้คำว่า Stormtrak เข้ามาด้วยผ่านตัวนี้คือได้หัวเกียร์ไฟฟ้านั่นเองค่ะ ก็คือ e-shifter นั่นเองนะ เป็นขับ สอง ไม่มีตัวปรับโหมดนะคะพวงมาลัยไฟฟ้าเรารู้กันอยู่แล้วนะคะ มาตรฐาน Ford นะคะ แล้วก็เบาะหนังนะคะผสมกับ ในส่วนของหนังกลับนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแบบแปดทิศทางด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือตัว Sport Bar นะคะ ออกแบบมาโดยเฉพาะของตัว Stormtrak เลยค่ะ ก็คือเรานะคะสามารถปรับระดับได้ด้วยนะคะ ก็ปรับได้ถึง ห้า ระดับเลยค่ะอ่าบันไดข้างนะคะมีมาให้แล้วอ่าก็จะเหมาะกับการปีนนะคะ ขึ้นไปยึดของด้านหลังนะคะ ด้านหลัง สี่คูณสอง นะคะจะไม่มีตัวอักษรที่เขียน สี่คูณสี่ นั่นเอง มองกันง่ายๆนะคะสำหรับตัวนี้โลโก้เหมือนด้านหน้าค่ะ กล้องมองหลัง สามร้อยหกสิบ องศาที่แสดงการใช้งานในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็การมองด้านหลัง เราจะได้นะคะไฟ แอล อี ดี ไฟท้าย แอล อี ดี แบบ full เลยค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะมีระบบ Blind Spot เข้ามาด้วย แอล อี ดี bar full option เลยนะคะค่ะเดี๋ยวมาดูกันที่ด้านหลังตัวนี้นะคะ ให้อะไรเหมือนกับตัว Wildtrak ไหมอ่า Easy Lift เรามีมาให้นะคะสำหรับคันนี้มี Easy Lift นะคะ ช่วยผ่อนแรงในการเปิดฝาท้ายนั่นเอง แล้วกระบะ liner ตัวนี้ที่มีมากับตัวรถอยู่แล้ว เรียบนะคะ วางของนั่งได้สบายไม่เจ็บก้นค่ะ และสำหรับตัวนี้นะคะมีปลั๊กให้ด้วยแนะนำไม่เกินนี้ลดลงมาสักหน่อยนะคะ ก็จะใช้งานได้พอดีนะคะก็ในส่วนของตัวนี้มีโปรโมชั่นให้อยู่แล้วสำหรับลูกค้าที่ทักเข้ามานะคะฝาก subscribe ช่องด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็น Stormtrak สี่คูณสี่ ค่ะ แล้วไปชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ